จำเพลงครูสอนตอนเรียนอนุบาลขี้ไก่โป ที่เคยร้องเล่นเต้นโชว์ มามาฝนสายกันฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกมีเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียก
สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับกลับมาอยู่กับคุณครูเสือนะครับในรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะครับวันนี้ เราจะมาเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับ เล่นเกมสนุกสร้างสุขทางใจ จะมีเนื้อหานะครับอย่างไรบ้างนะครับไปดูกันเลยครับ เรามาดูนะครับคำแรกก็คือการเล่นเกมเบ็ดเตล็ดนะครับเรามาทำความรู้จักกันก่อนกับคำว่าเกมเกมเนี่ยเป็นกิจกรรมนะครับการออกกำลังกายประเภทหนึ่งที่ทำให้ร่างกายนะครับมีความแข็งแรงนะครับนิยมนะครับเล่นเป็นกลุ่มทำให้เกิดความสนุกสนาน ต่อมาครับเรามาดูคำว่าเกมเบ็ดเตล็ด เกมเบ็ดเตล็ดนะครับเป็นเกมที่มีกติกาที่ ง่ายๆนะครับเล่นได้ไม่ยุ่งยากนะครับส่วนใหญ่จะไม่ใช้อุปกรณ์ในการเล่นหรือใช้อุปกรณ์ที่น้อยนะครับเกมเบ็ดเตล็ดนะครับเหมาะสมกับวัยดังนี้ เกมที่หนึ่งนะครับ เกมสลับที่สลับกลุ่มวิธีการเล่นนะครับหนึ่งแบ่งผู้เล่นนะครับออกเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มละเท่าๆกันนะครับไม่น้อย กว่าสามกลุ่มนะครับสองผู้เล่นแต่ละกลุ่มนะครับยืนเป็นวงกลมห่างกันพอประมาณ สามนะครับผู้เล่นนะครับ ผู้หนึ่งนะครับคอยออกคำสั่งคำว่าสลับที่หรือสลับกลุ่มนะครับเมื่อได้ยินคำสั่ง สลับกลุ่มนะครับผู้เล่นต้อง ทำไงครับผู้เล่นต้องวิ่งเข้าไปในกลุ่มนะครับผู้เล่นคนใดที่ปฏิบัติไม่ถูกต้องเช่นสั่งคำว่าสลับที่แต่วิ่งออกนอกกลุ่มต้องออกจากการเล่นเกมนะครับกลุ่มที่เหลือผู้เล่นมากที่สุดจะเป็นผู้ชนะนะครับนี่คือเกมที่หนึ่งที่คุณครูเสือนะครับนำมาอธิบายให้นักเรียนได้ฟังนะครับนักเรียนนะครับสนใจนะครับเอาไปเล่นได้หรือถ้าโรงเรียนเปิดเมื่อไหร่นะครับครูเสือสัญญาเลยว่าจะพานักเรียนนะครับเล่นเกมตรงนี้แน่นอน อ่าต่อมาครับเราจะเห็นภาพนะครับอ่าเป็นตัวอย่างการเล่นเกมสลับที่สลับกลุ่มอ่า ต่อมาครับเกมที่สอง อ่าเกมที่สองนะครับเกมตีบอลชิงบ้าน วิธีการเล่นก็คือ หนึ่งนะครับแบ่งผู้เล่นให้เป็นฝ่ายหนึ่งนะครับเป็นฝ่ายรับ อีกฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายรุกอ่าสองผู้เล่นทั้งสองฝ่ายนะครับยืนกระจายอยู่ในแดนของตนแต่ต้องไม่อยู่ในวงที่เป็นบ้าน สามนะครับเริ่มเริ่มเล่นให้ผู้เล่นฝ่ายรับโยนลูกบอลเข้าไปในแดนของฝ่ายรุก ผู้เล่นฝ่ายรุกต้องใช้มือ หรือแขนนะครับตีบอลนะครับให้เข้ามาอยู่ในฝ่ายของฝ่ายรับแล้วผู้เล่นฝ่ายรุกก็เป็นผู้ตีบอลนะครับ ต้องรีบนะครับอ่าผู้เล่นนะครับต้องรีบเข้ามาในบ้านของตนเอง ฝ่ายรับก่อนที่จะนำนะครับลูกบอลมาแตะตัวอ่าก็คือเป็นไงครับฝ่ายรุกตีบอลมา ฝ่ายรับนะครับก็จะต้องตีบอลกลับเสร็จแล้วก็ต้องรีบวิ่งนะครับกลับมาแดนตัวเองให้ได้อ่าสี่นะครับหากผู้เล่นฝ่ายรุกเข้ามาในบ้านของฝ่ายรับโดยไม่ถูกบอล แตะตัวฝ่ายรุกจะได้หนึ่งคะแนน ห้านะครับผู้เล่นฝ่ายรับเมื่อโยนลูกบอลให้ฝ่ายรุกแล้วฝ่ายรุกตีบอลกลับเข้ามาในแดนจะต้องรับนะครับลูกบอลหรือจับลูกบอลนะครับเพื่อวิ่งไปแตะตัวผู้เล่นฝ่ายอะไรครับฝ่ายรุกนะครับก่อนที่ผู้เล่นฝ่ายรุกจะเข้ามาในบ้านของตนเองถ้าแตะถูกตัวฝ่ายรุกนะครับฝ่ายรับก็จะได้หนึ่งคะแนนผัดกันนะครับเป็นฝ่ายรุกและฝ่ายรับฝ่ายใดได้คะแนนถึง ยี่สิบคะแนนก่อนก็จะเป็นผู้ชนะนั่นเองนะครับ อ่านี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับของ เกมตีบ้านนะครับตีบอลชิงบ้านนะครับ ต่อมาครับเรามาดูเกมที่เรียกว่าเกมขี่ม้าโยนบอลนะครับวิธีการเล่นก็คือ แบ่งผู้เล่นออกเป็นทั้งหมดสองฝ่ายนะครับคือฝ่ายม้าและฝ่ายผู้ขี่ม้านะครับ สองนะครับเริ่มเล่นนะครับให้ฝ่ายม้ายืนที่มุมแต่ละมุมของสี่เหลี่ยมอ่าเราต้องมีพื้นที่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ฝ่ายขี่ม้าขึ้นไปนะครับขี่บนหลัง ฝ่ายม้านะครับอ่าโยนลูกบอลส่งกันไปมาไม่ให้บอลนะครับหล่นพื้นอ่าสามนะครับถ้าลูกบอลหล่นพื้น ฝ่ายผู้ขี่ม้าที่ทำหล่นนะครับจะต้องลงจากหลังฝ่ายขี่ม้าแล้วรีบวิ่งออกไปก่อนที่ผู้เล่นฝ่ายม้าจะเก็บลูกบอลนะครับขว้างใส่ตัวผู้เล่นฝ่ายที่ขี่ม้าถูกลูกบอลขว้างใส่ตัวนะครับจะต้องมาเป็นม้าให้คนที่เป็นม้าครั้งแรกขึ้นมาขี่นั่นเองนะครับ อ่านี่ก็คือภาพนะครับของการเล่น การขี่ม้าโยนบอลนักเรียนจะเห็นนะครับการขี่ม้าแบบนี้เนี่ยภาษานางรองบ้านเรานะครับเรียกว่าอะไรเอ่ยการขี่กุ่งนั่นเองนะครับอ่า ต่อมาครับอ่าเกมต่อมาครับเรียกว่าเกมรับส่งบอลโยนลงตะกร้านะครับวิธีการเล่นก็คือแบ่งผู้เล่นนะครับออกเป็นกลุ่มกลุ่มละเท่าๆกันนะครับข้อที่สองให้แต่ละกลุ่มนะครับยืนเข้าแถวให้ตรงกับตะกร้าของกลุ่มของตนเองระยะห่างประมาณสามเมตรนะครับ เดี๋ยวเปิดเรียนนะครับเกมนี้นะครับครูเสือจะให้นักเรียนนะครับชั้นประถมศึกษาปีที่สามเนี่ยได้เล่นกันทุกคนแน่นอนนะครับฟังกติกาไว้ให้ดีนะครับ อ่าสามนะครับเริ่มเล่นให้หัวแถวโยนลูกบอลให้ลงตะกร้าแล้ววิ่ง มาหยิบลูกบอลนะครับโยนให้ผู้เล่น ในทีมคนถัดไปซึ่งเดินเข้ามาแทนที่แล้วตนรีบวิ่งไปต่อแถวแต่ถ้าเกิดโยนลูกบอลไม่ลงตะกร้าให้ไปเก็บลูกบอลนะครับแล้วกลับมาโยนใหม่ จนกว่า ลูกบอลนะครับจะลงตะกร้าทีมใดนะครับที่ผู้เล่นโยนลูกบอลลงตะกร้าได้ครบทุกคน หรือได้คะแนนมากที่สุดตามเวลาที่กำหนดเป็นฝ่ายชนะนั่นเองนะครับ นี่ก็จะเป็นภาพนะครับอของการเล่นเกมที่เรียกว่าการรับส่งลูกบอลนะครับโยนลงตะกร้า ครูเสือนะครับมีคลิปวิดีโอนะครับตัวอย่างการเล่นเกมนี้นะครับมาให้นักเรียนได้ชมได้ด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับไปดูกันเลย ครับอ่าจบไปแล้วนะครับสำหรับตัวอย่างนะครับการเล่นเกมนะครับเกมรับส่งบอลนะครับโยนลงตะกร้านะครับเปิดเทอมหรือว่าเปิดเรียนนะครับเจอกันแน่นอนนะครับสำหรับพละศึกษาการเล่นเกมเบ็ดเตล็ดนะครับคุณครูเสือนะครับอยากจะสอนนักเรียนนะครับ ใจจะขาดแล้วนะครับอ่าทีนี้นะครับครูเสือนะครับมีเรื่องนะครับมาแจ้งนักเรียนนะครับหนึ่งเรื่องอ่าหลังจากนักเรียนนะครับดูคลิปวิดีโอนี้เสร็จแล้วนะครับคุณครูเสือมีลิงก์นะครับทำแบบทดสอบเพื่อเป็นคะแนนเก็บให้กับนักเรียนนะครับนักเรียนนะครับเข้าไปทำด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้เราไม่มีการทำแบบฝึกหัดนะครับแต่จะทำข้อสอบตามลิงก์ที่ครูเสือได้ส่งให้นะครับเพื่อเป็นคะแนนเก็บให้กับนักเรียนเองนะครับทำเสร็จแล้วก็ ส่งมาที่ครูเสือได้เลยนะครับหรือเดี๋ยวครูเสือจะสร้างอัลบั้มไว้ให้นะครับอ่าโอเคนะครับสำหรับสื่อการสอนของครูเสือนะครับก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ
ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องหน้าตู้ห้องให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกมีเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียก